วนลุงใหญ่ อะโวคาโด
สวัสดีครับสวนลุงใหญ่อะโวคาโดฟาร์มนะครับ วันนี้จะพามาชมอะโวคาโดพันธุ์034 ของปี 2568 ครับ
เรานำเสนอกันมาต่อเนื่อง 4 ปีแล้วนะครับ ปีนี้จะเข้าปีที่ 4 แล้ว
สวนลุงใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลรวมไทยอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ นะไม่ได้อยู่ที่อำเภอปากช่องที่หลายๆ คนเข้าใจผิดนะครับ
วันนี้จะพามาชมการติดลูกของพันธุ์034 นะปีพ.ศ. 2568 นะครับ เราก็ได้ทำการ อัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบแบบนี้กันทุกปี นะครับเนาะเรามาดูปีนี้ว่าการติดผลเป็นยังไงนะครับ บางต้นก็เพิ่งจะ ติดเป็นปีแรกนะครับ บางต้นก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ หรือบางต้นก็เข้าปีที่ 3 นะครับ สูงสุดก็ปีที่ 4 แล้วครับผม หลายคนอยากเห็นความดกของพันธุ์034 นะครับที่ปลูกในประเทศไทย เช่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วทั้งดกและทั้งลูกใหญ่และรสชาติดี ถ้าใครได้ติดตามอยู่นะครับ ตั้งแต่ปี 2565 นะครับ สวนลุงใหญ่ได้ลงคลิป 034 ติดลูกเป็นปีแรก ก็จะเห็นว่า 80% ของการติดผล ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ จนถึงปี 2568 ต้นที่ให้ผลผลิตต่อเนื่องกันมา 4 ปี ก็จะค่อยๆลดลงจากปีก่อนๆสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นแม่พันธุ์ของสวนลุงใหญ่นะครับ ติดลูกดกกันต่อเนื่องมาเป็น 4 ปีแล้ว ต้นพันธุ์ที่ออกจากสวนลุงใหญ่นะครับ ทุกต้นเลยพันธุ์034 เนี่ยจะได้ DNA จากต้นนี้ไปเลย ดูจากสภาพต้นนะครับก็เห็นความเสื่อมโทรมลงมากนะครับ ควรที่จะได้เวลาพักฟื้นตัวแล้ว แต่ก็สามารถพักฟื้นตัวได้โดยที่ยังให้ผลผลิตอยู่ แต่ต้องจำกัดการติดผลให้น้อยที่สุด ส่วนต้นนี้ก็ติดลูกเป็นปีแรกครับ ลูกจะใหญ่มาก ยาวสมส่วน สมบูรณ์นะครับ ไม่แกนไม่ลีบ ลำต้นสะสมอาหารมาดี ทำให้ออกผลมาดูสวย ดก น้ำหนักดี รสชาติดี เนื้อแน่น มีไขมันดีเยอะ แมลงไม่ค่อยรบกวน ด้วยลักษณะที่เป็นทรงยาวนะครับ ห้อยตรงเตง เหมือนดอกไม้ไฟนี่ ทำให้ดูเหมือนมีปริมาณที่มาก ดกมากนะครับ แม้จะไม่ได้ติดลูกเยอะนะ ลูกไม่ได้อ้วนใหญ่ แต่ปริมาณเนื้อเต็มนะครับ ถ้าเทียบกับพันธุ์ที่มีลักษณะเป็นทรงกลมแล้ว จะได้สัดส่วน2 ต่อ 1 คือพันธุ์กลม 2 ลูกก็เทียบเท่ากับ 034 1 ลูก ฉะนั้นพันธุ์034 เนี่ยไม่ต้องติดลูกมากครับ แต่ก็จะได้น้ำหนักต่อต้นที่เยอะกว่า อะโวคาโดทุกสายพันธุ์นะครับย่อมมีข้อดีและข้อด้อย อยู่ในตัวเดียวกันนะครับแต่เราพยายามคัดสายพันธุ์ที่มีข้อดีมากกว่าข้อด้อยนะครับเพื่อลดภาระการดูแลนะครับ อีกทั้ง การค้าขายก็ง่ายขึ้น สำหรับต้นเล็กนี้นะครับให้ผลผลิตมา3ปีแล้วดกทุกปีครับตั้งแต่ปีแรก ต้นมันก็เลยแกนนะครับต้นเตี้ยไม่ค่อยยอมสูงเลยจะ5ปีแล้วครับเนาะ จะเด็ดทิ้งก็เสียดายครับท่านผู้ชมไหนๆมันก็ติดมาให้แล้ว ก็อยากดูแบบต้นเตี้ยๆลูกดกๆบ้างถ้าปลูกทีๆหน่อยนะครับก็ประหยัดพื้นที่ได้เยอะที่สวนนั้นต้นเตี้ยลูกดกแบบนี้มีไม่มากนะครับ 2-3 ต้นเท่านั้นเอง นะครับ ก็เป็นถ้าเป็นอย่างต้นเตี้ยแบบนี้ นะ ทั้งสวนคงไม่ไหวนะครับ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงให้ทรงพุ่มใหญ่แข็งแรง นะครับเพราะว่าทรงพุ่มใหญ่เนี่ยนะครับจะมี กำลังการผลิตที่มากกว่าหลายเท่าตัว และสภาพต้นเนี่ยจะไม่โทรมเร็ว ดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โหดกแบบนี้ ชอบไหมครับ มีสัก100ต้นแบบนี้ก็อยู่ได้นะครับ 034 เนี่ยเป็นพันธุ์ที่โตช้าหน่อยนะครับ แต่ออกดอกง่ายมากนะครับทำดอกง่าย นะครับใส่ปุ๋ยสูตร8 24 24 นะครับงดน้ำนะครับก็สามารถเร่งการออกดอกได้ทุกฤดู หรือจะบังคับให้ออกดอกในปีที่2ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าต้นแข็งแรงดี บางคนบอกว่าปลูก 3-4 ปีแล้วเนี่ยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ทำไมยังไม่ออกดอกนะครับอันนี้ก็ต้อง อันดับหนึ่งเลยนะก็ต้องเช็คความชื้นในดินก่อนนะครับถ้าความชื้นสูงนะครับก็บังคับยาก ต้องใช้วิธีพูนดินให้สูงนะครับ เพื่อให้รากพ้นจากความชื้นนะครับ ทำเป็นแนวสโลปเอียงชันนะครับเพื่อให้น้ำระบายได้เร็ว วิธีนี้จะช่วยควบคุมความชื้นได้ โดยความชื้นที่เหมาะแก่การทำ ดอกก็คือไม่ต่ำกว่า 10% นะครับและไม่เกิน 20% ต้นปลูกใหม่นะครับแนะนำนะครับไม่ควรขาดน้ำต่อเนื่องหลายวันนะครับ เพราะว่าพันธุ์034นะครับมัน จะไม่ยอมตายนะครับถ้าไม่ได้ออกดอกนะครับ แล้วมันก็จะแกนง่ายด้วยนะครับไม่ยอมโตอีกเลยอันนี้บอกเลยแก้ยากมาก ปีนี้034จากเวียดนามก็นำเข้ามาน้อยนะครับก็เป็นโอกาสของเกษตรกรคนไทย ใครปลูกพันธุ์นี้ไว้เยอะดกมากเนี่ยรวยแน่นะครับท่านผู้ชม เพราะตอนนี้ขาดตลาดมากนะครับ เพราะ034เนี่ยนะครับเป็นพันธุ์ที่ติดตลาดคนไทย มายาวนานนะครับ เป็นพันธุ์ที่กินกันเยอะรู้จักกันเยอะ แต่ก็ต้องรักษาคุณภาพกันด้วยนะครับเนาะต้องเก็บแก่จริงๆ ไม่งั้นก็จะเสียคุณภาพได้นะครับ ไม่ใช่ว่าได้ราคาดีแล้วนะครับรีบตัดก่อนแก่เลยอันนี้สวนเราไม่ทำแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะตัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยนะครับก็ต้องเทสดูก่อนหลายรอบเลยนะครับว่าใช้ได้หรือยัง นะครับต้องชิมก่อนถึงจะตัดขายได้ ในสวนเรานะครับจะมีพันธุ์034เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมด 80% นะครับเป็นพันธุ์034 เพราะพันธุ์นี้จะมีคุณสมบัติเด่นหลักๆ3ข้อนะครับก็คือทนดีดกดีเนื้อดีนะครับและค่อนข้างมีความเสถียรกว่าพันธุ์อื่นๆครับ เรียกว่าเนื้อดีทุกฤดูเลยนะครับฝนเยอะเนื้อก็ยังเหนียวแห้ง ส่วนความคงทนนั้นนะครับ มีความทนโรคได้สูงมากนะครับแทบจะไม่มี ร่องรอยของโรคไฟทอปธอร่า ส่วนความดกนั้นไม่เป็นรองใครเลยครับ อย่างที่เห็นเลย ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ปลูกแล้วคุ้มมากการดูแลก็ง่ายนะครับแมลงก็รบกวนน้อย กิ่งของเขาเหนียวมากครับเนาะดูกิ่งเล็กๆนะครับสามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับออกแบบมาเพื่อให้รับน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียว ไม่ใช่จะหักง่ายๆนะครับดูนะดูแค่กิ่งมันจะห้อยโน้มลงเท่านั้นเอง ดูนะกิ่งเล็กๆแค่นี้เดี๋ยวติด4ลูกอ่ะท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับนี่ ดูความทนทานดูความเหนียวของเขา แล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยนะครับ อยู่ติดกับ ขั้วเขาเหนียวมาก เรียกว่าข้อดีเยอะจริงๆเลยนะครับ พันธุ์นี้สามารถปลูกในระยะใกล้ 6x6 เมตรได้สบายเลยครับไม่เปลืองพื้นที่เพราะทรงพุ่มเล็กนะครับ สามารถให้ผลผลิตได้ตั้งแต่ต้นอย่างเล็กๆเลยทีเดียว ใครที่มีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดนะครับก็สามารถปลูกไว้รอบบ้านเนี่ยนะใช้พื้นที่ไม่มากนะครับแต่ว่าได้ผลผลิตที่เกินคุ้มบางคนก็ไม่ชอบลักษณะทรงผลที่เหมือนมะเขือยาวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหตุผลนะครับบางคนก็บอกโอ้ชอบแบบทรงกลมมากกว่านะ มันดูสวยน่ารักดี แต่ผมว่าทรงเนี้ย นะลักษณะเนี้ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเนื้อเยอะ นะครับเนื้อเป็นเขาเรียกว่าเนื้อทั้งลำเลยเนี่ย เนื้อทั้งท่อนเลยนะครับไม่มีกลวงข้างในนะครับปริมาณเนื้อเนี่ยจัดเต็มเลย ลูกทรงยาวๆแบบนี้นะครับไม่มีผลต่อการขนส่งนะ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคในการขนส่งอะไรเลยก็สามารถแพ็คใส่กล่องได้ตามปกตินะครับเนื้อทนนะครับไม่เน่าไม่เสียง่าย ใครที่ปลูกพันธุ์034ไว้เยอะนะครับตอนนี้ เรียกว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้บรรลุนะครับตามเป้าที่ตั้งไว้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ท่านจะไปให้